สวัสดีครับ ผมโปรจิ๋วกัมมาราครับผมโหนี่ดีครับเก้าหลุมแรกตีไปลบหกครับ แล้วก็ผลงานโดยรวมวันนี้นะ ผมรู้สึกว่าสมบูรณ์มากเลยครับ ผมตีไปสิบเจ็ดกรีน แต่ก็มีหลุมที่หลุมหนึ่งตีเข้าอุปสรรคไป แล้วก็เลยออก double ไปนั้นก็เตรียมใจมาอยู่แล้วครับที่นี่น้ำซ้ายขวาขนาบตลอดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ทำสวิงกับโค้ชมากกว่า แต่ว่าต้องขอชมสนามนี้เลยครับ เพราะว่าวันที่ผมมาซ้อมวันแรกคือวันจันทร์ ฝนตกหนักมาก แล้วสภาพสนามนี่คือแฉะกรีนน้ำท่วม แต่ว่าทางทีมงานก็ดูแลสภาพสนามได้ดีมากเลยครับ สุดยอด รู้สึกดีครับผม ก็ส่วนใหญ่เกมโดยรวมก็ถ้าเกิดเป็นไปตามแผนก็คงทำงี้ไปเรื่อยๆครับเพราะผมก็เล่นเป็นหลุมต่อหลุมครับ คิดว่าทำหลุมนี้ให้ดีที่สุด ช็อตนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นพอ เพราะว่าไม่ได้แข่งกับใครแล้วก็นักกอล์ฟทุกคนก็เก่งอยู่แล้วครับ ศัตรูที่แบบโหดร้ายที่สุดก็คือตัวผมเองนั่นแหละ <laughs> เกมปกติครับ ครับผม เพราะสนามนี้มันไม่จริงๆมันไม่ต้องวางแผนอะไรเลย แต่ว่าเป็นสนามที่แบบว่าช็อตต้องค่อนข้างดีเลย เพราะน้ำมันจะแบบซ้ายขวาแล้วก็เป็นหลุมตรงๆตรงๆอย่างเดียว แค่นั้นเองครับผม
จากทางบ้านด้วย
ก็ขอให้นักกอล์ฟทุกท่านนะครับ ที่ดูรายการทัสกอล์ฟนะครับ ก็ขอให้เชียร์นักกอล์ฟทุกคน ครับผม ขอบคุณครับ